กระทรวงคมนาคมสั่งยุติการก่อสร้างโครงการของบริษัทอิตาเลียนไทยทั้ง 14 สัญญาเป็นเวลา 15 วัน เพื่อตรวจสอบความปลอดภัย พร้อมเร่งรัดมาตรการกำกับผู้รับจ้างป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำ
นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษหมายเลข 82 บนถนนพระราม 2 หลังเกิดอุบัติเหตุคานปูนและเครนถล่มส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเบื้องต้นพบว่าเหตุเกิดจากโครงสร้างชั่วคราวที่ใช้ในกระบวนการก่อสร้างเช่นทรัสหรือลอนเชอร์ซึ่งเป็นอุปกรณ์ยกชิ้นส่วนคอนกรีตไม่ใช่ส่วนที่เป็นโครงสร้างหลักของทางยกระดับที่สำคัญไม่สามารถอนุญาตให้ผู้รับเหมาดำเนินโครงการต่อได้เนื่องจากเป็นกรณีที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจึงมอบหมายให้กระทรวงคมนาคมดำเนินการบอกเลิกสัญญาตามอำนาจทางปกครองพร้อมสั่งตรวจสอบโครงการอื่นๆของผู้รับเหมาอีก 14 โครงการและอาจพิจารณาขึ้นบัญชีดำหากเข้าข่ายการกระทำผิด
สาเหตุแน่นอนมาจากไอ้ตัว truss ที่เขาเรียก launcher เพราะว่าการล้มมันล้มตรงนั้น การทรุดตัวมันทรุดตัวตรงนั้นนะครับ ไม่ใช่ตัวโครงสร้างคอนกรีตไม่ใช่ ตรงนี้เราในทางปกครอง มันไม่ได้แล้วล่ะครับ มันมีการกระทำที่มันมีความเป็นอันตรายต่อสาธารณประโยชน์ สาธารณชน ประชาชนทั่วไป อันเราก็ต้องใช้คำสั่งทางปกครองในการดำเนินการ
และนายพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่ากระทรวงคมนาคมได้ประสานผู้รับจ้างหยุดการก่อสร้างโครงการของบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนจำนวน 14 สัญญาเป็นเวลา 15 วันเพื่อให้ทีมผู้เชี่ยวชาญเข้าตรวจสอบมาตรฐานด้านความปลอดภัยอย่างละเอียดและได้สั่งการให้โครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ของทุกบริษัทในความรับผิดชอบของกระทรวงคมนาคมหยุดการก่อสร้างไม่เกิน 15 วันเพื่อเข้าตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยเช่นเดียวกันและให้รายงานผลการตรวจสอบต่อกระทรวงคมนาคมเพื่อพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายและมาตรการที่เกี่ยวข้องนอกจากนี้ได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการสำคัญเพื่อขับเคลื่อนงานอย่างเป็นระบบจำนวน 2 คณะเพื่อเร่งตรวจสอบสาเหตุข้อเท็จจริงผู้รับผิดชอบและกำหนดมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำโดยกระทรวงคมนาคมจะเดินหน้าให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมใน 3 มิติพร้อมกันได้แก่สอบสวนข้อเท็จจริงอย่างเร่งด่วนโดยต้องระบุผู้รับผิดชอบในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยระยะยาวทั้งงานก่อสร้างและการให้บริการขนส่งสาธารณะและเร่งมาตรการกำกับผู้รับจ้างผ่านระบบขึ้นทะเบียนจัดระดับชั้นผู้รับเหมาสมุดพกและบทลงโทษเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนผลิตนาถขวัญแสนสุขรายงาน